เดี๋ยวน่าจะอืมเดี๋ยวตีหนึ่งผมลงแล้วครับทุกคน ตีหนึ่งเดี๋ยวนี้ละ ก็จะให้เขาขึ้นให้ได้เนาะ ถ้าเขาไม่สะดวกก็ไม่สะดวกทุกคน อย่าไปบังคับ พี่มันมันไอ้นี่ฟิลเตอร์ด้านหลังได้นะ มันไม่โดน พี่ลองไอ้นี่ดู ลองแบบเปลี่ยนพื้นหลังขึ้นแล้วลองเปลี่ยนพื้นหลัง มันไม่ไอ้นี่ ทุกคนอย่าไปบังคับเขา เลิกทำแบบ อะไรอย่างงี้ทุกคน นะ กระจกมันปิดไอเนี่ย ปิดผ้าม่านอะ ปิดผ้าม่านโดนไหม แต่ผมเห็นของพี่พลอยอะไม่โดนนะ เห็นพี่พลอยแก ไลฟ์บนรถแต่ว่าแบบไม่ได้แบบ พี่เข้ามาพูดพูดสวัสดีก็ได้ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ธีมหนังดังไหม
ทีมหนังดัง
หนังอะไรก็ได้ที่ดังอ่ะ เช่นแย่
ไททานิกเนี่ยเหรอ
แม้คุณผู้ชมคะเมื่อสังเกตดีๆเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าสีหน้าของหนุ่มบอสหรือว่าเต้าบอสเนี่ยเปลี่ยนแบบเร็วเอามากๆจริงๆสำหรับช็อตเมื่อสักครู่นะคะ คือทางด้านของเต้าบอสนี่แหละออกมาไลฟ์สดนะคะ พูดคุยก็ทักทายนะคะกับแฟนๆเป็นปกติประจำในทุกๆวันอยู่แล้วคุณผู้ชมโดยช็อตเมื่อสักครู่เองนะคะ ตอนแรกเนี่ยก็คือว่ามีการน่าจะจากแฟนคลับนี่แหละทักท้วงนะคะ อยากจะให้ลำไยไหทองคำเนี่ยเข้ามาไลฟ์สดนะคะกับหนุ่มบอสหรือเปล่าคุณผู้ชม เพราะว่าจู่ๆนะคะหนุ่มบอสเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมานะคะ บอกว่าก็จะให้เขาขึ้นให้ได้ ถ้าไม่สะดวกก็ไม่สะดวกนะทุกคน ซึ่งนี่นะคะก็คือสิ่งที่บอสเนี่ยพูดกลางไลฟ์สดคุณผู้ชมค่ะก็น่าจะบอกแฟนคลับนี่แหละ แต่ใดๆในระหว่างนั้นนะคะ เมื่อจู่ๆทางด้านของลำไยไหทองคำโผล่เข้ามาในไลฟ์สดอ่ะคุณผู้ชมช็อตนี้เองทำเอาสีหน้าของหนุ่มบอสนะคะ ถึงขั้นเปลี่ยนทันที และดูเหมือนว่านะคะหนุ่มบอสเนี่ยเสียอาการอยู่ไม่น้อยคุณผู้ชมคะเมื่อเจอพี่สาวเข้ามาในไลฟ์สดนะคะ ก็ยิ้มแฉ่งกันไปเลยแหละสำหรับช็อตนี้ จนทำเอาแฟนๆเนี่ยแห่เข้าไปคอมเมนต์แซวกันสนั่นแต่ก่อนที่จะไปดูคอมเมนต์แซวจากแฟนๆว่าแฟนๆแซวว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้แบบเต็มๆของหนุ่มบอสกับสาวลำไยกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวน่าจะอืมเดี๋ยวตีหนึ่งผมลงแล้วครับทุกคน ตีหนึ่งเดี๋ยวนี้ละ ก็จะให้เขาขึ้นให้ได้เนาะ ถ้าเขาไม่สะดวกก็ไม่สะดวกทุกคน อย่าไปบังคับ พี่มันมันไอ้นี่ฟิลเตอร์ด้านหลังได้นะ มันไม่โดน พี่ลองไอ้นี่ดู ลองแบบเปลี่ยนพื้นหลังขึ้นแล้วลองเปลี่ยนพื้นหลัง มันไม่ไอ้นี่ ทุกคนอย่าไปบังคับเขา เลิกทำแบบ อะไรอย่างงี้ทุกคน นะ กระจกมันปิดไอเนี่ย ปิดผ้าม่านอะ ปิดผ้าม่านโดนไหม แต่ผมเห็นของพี่พลอยอะไม่โดนนะ เห็นพี่พลอยแก ไลฟ์บนรถแต่ว่าแบบไม่ได้แบบ พี่เข้ามาพูดพูดสวัสดีก็ได้ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ธีมหนังดังไหม
ทีมหนังดัง
หนังอะไรก็ได้ที่ดังอ่ะ เช่นแย่
ไททานิกเนี่ยเหรอ
โอ้โห ก็ชัดเจนแหละคุณผู้ชมคะตอนแรกเนี่ยหนุ่มบอสก็เฉยๆไม่อะไรนะคะ แต่ไงเป็นงั้นแหละคะหนุ่มบอสคะพอพี่ลำไยเข้ามาเนี่ยก็ยิ้มอย่างเดียวเลยนะคะ เสียอาการไปไม่เป็นจริงๆอาช็อตนี้ โดยก็ทำกลางแฟนๆนะคะ เข้ามาคอมเมนต์แซวกันมากมาย ทั้งบอกนะคะว่าน่ารักเนาะดูคลิปทั้งวันนะคะ น่ารักจังคำพูดคำจาน่าเอ็นดูครับ มีวีนหน้าเต้านะคะทำไมต้องยิ้มอะไรขนาดนั้น ยิ้มแก้มฉีกมากนะคะหน้าเปลี่ยนเร็วมากนะบอส สุดสุดจริงเต้าบอสอังก็บอกต่อนะคะว่ายิ้มกว้างเลยลูกชายมองออกนะว่าดีใจ เสียงงอนนะคะ น่ารักสุดๆเลยเมื่อคืนไม่ได้บังคับจริงๆนะเด็กแสบ ยิ้มหวานเชียวพี่มาแม่เขินอ่ะโอ้โหคุณผู้ชมคะต้องบอกนะคะว่าแฟนๆเนี่ยก็โอ้โหขยันแซวกันจริงๆ เข้ามาคอมเมนต์แซวหนุ่มบอสกันอย่างมากมายเลยสำหรับโมเมนต์ดังกล่าวนี้คุณผู้ชมคะ